คนขา่าดย e e ดกีนท่ไหนดูสิดีนาดูดูตรงนี้ตรงแก้มด้วยอีีดไป

ชีกโอเคชีกตรงนี้หน่อยโอเคเพราะว่ามันจะปวดตาพรุ่งนี้เช้ากลัวมันตาเด็กเขียวคุณคิดแค่เหงาตอน t ี้โอ a คสวีทสวีทดูดะยูร์ t i ีนี a headache? จะมีเงียบเหน่อยเหน่ต้องบอกเขานอนลงลิน้าใส่มาลูกมะใส่ถุงมานี่น้องยังทําได้เลยใชเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยขยันค่ะหักไวอริ่าเร็วลูกอ้า ตกใจไมั้่ไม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 าม่ไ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 ม่ว่ <laughs> Was that good? Yeah. Good. Here, yeah, give it here. <coughs> see a go the fast one. Oh, this is very fast. Look, watch, watch the go Oh. Look, look watch the go here. <laughs> Be really careful when you start. Oh, whoa. She's I'm tanning again. Yeah. Oh, no. oh. That's enough. Not <laughs> <Look>, here. <laughs> right, what do you want to eat now? <laughs> this one. Right. I don't think it'll last long, this one. What is it? Does she like it? I don't know. What is it? It's, it's all it. you, talk, you, know. you would it. It's หรือยังคุณสั่งอะไรหรือยังใช่ใช่อ๋อใครใครสั่งไอศครีมได้กินก่อนใครสั่งไม่รู้เออได้กินก่อนลีน่าสั่งอะไรบอ๊บบอ๊บอ๊นาวเขากินดอกชีนาวชีกินกาแฟมาแล้วนะมาเลี้ยงไอศครีมร้านสาว